สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องของหลวงปู่พระครูสิริสารธรรมนะครับผมหรือหลวงพ่อวัดโคกสีนะครับผมสมจิตปฏิมิตโตนะครับผมวัดศิริธรรมิกาวาสนะครับผมตำบลโคกสีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ จากรีวิวกันก่อนนะครับผมได้รีวิวเหรียญรุ่นแรกนะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้วนะครับผมอันนี้คือเหรียญรุ่นแรกที่ออกปีพ.ศ. 2523 นะครับในงานฉลองสมณศักดิ์พระครูวินัยธรสมจิตนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเหรียญกลมนะครับผมรูปไข่นะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะสร้างขึ้นปีพ.ศ. 2536 นะครับผมในงานฉลองสมณศักดิ์พระครูสิริสารธรรมนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็น สมณศักดิ์อีกสมณศักดิ์หนึ่งนะครับผมที่หลวงปู่ท่านได้รับนะครับผมในปีพ.ศ. 2536 นะครับผมเป็นสมณศักดิ์พระครูนะครับผมชื่อเดียวกันกับ หลวงปู่เหลานะครับผมปัญญาธโรนะครับผมนะครับก็คือหลวงปู่เหลาปัญญาธโรท่านก็ได้รับสมณศักดิ์พระครู เป็นพระครูสิริสารธรรมเหมือนกันนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับคร่าวๆนะผมของหลวงปู่เหลา ปัญญาธโรนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะสร้างขึ้นเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับผม แกะไม่ได้นูนมากนะครับผมแกะรูปหลวงปู่ไม่ได้นูนมากแกะพอบางๆนะครับผมเป็น มีความสวยงามครับผมเรียบง่ายนะครับผมขอบก็เป็นขอบยกซุ้มนะครับผม2ชั้นนะครับผมมีขอบหนาขอบบางนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าเหรียญก็จะเขียนว่าพระครูสิริสารธรรมนะครับผมแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับผม ด้านหลังก็เนี่ยครับ เขียนแค่ชื่อวัดนะครับผมแล้วก็มีอักขระเลขยันต์แล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับข้อมูลผู้สร้างถวายนะครับผมข้างบนก็เขียนว่าวัดศิริธรรมิกาวาสนะครับผมแล้วก็มีอักขระเลขยันต์อยู่3แถวนะครับผม1 2 3นะครับผมแล้วก็เขียนว่ารุ่นแรกนะครับผมนะครับแล้วก็ ศิษย์สร้างถวายนะครับผมพ.ศ. 2536 นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่ออกปีพ.ศ. 2536 นะครับผมนะครับแต่อันนี้รุ่นแรกที่นิยมเล่นหากันจะเป็นรุ่นแรกรุ่นนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นรุ่นแรกอีก น่าจะเป็น เกี่ยวกับรุ่นแรกที่ออกในสมณศักดิ์ของพระครูสิริสารธรรมนะครับผมนะครับอันนั้นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะผมเกี่ยวกับการจัดสร้างเหรียญนะครับผมนะครับ ถ้าดูใกล้ๆกันนะครับผม นะครับอันนี้ด้านบนห่วงนะครับผมก็มีทั้งเจาะตรงบ้างเจาะเอียงบ้างเจาะตรงกลางศูนย์ห่วงบ้างนะครับผมที่ผมพบเจอนะครับที่ผมพบเจอนะครับผมนะครับเหรียญยกขอบนะครับผมแล้วก็มีเส้น ซุ้มด้านในนะครับผมตรงนี้ก็จะเขียนว่า พระครูนะครับผมพระครูสิริสารธรรม นะครับผม พระครูสิริสารธรรมนะครับแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับผมนะครับ ด้านบนก็ไม่มีอักขระเลขยันต์พื้นเรียบนะครับผมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับผมก็จะมี ให้สะสมได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะมีสภาพนะผมทั้งรมดำทั้ง สึกบ้างนะครับผมจอนสวยบ้างนะครับผมแต่ว่าก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะครับของหลวงปู่พระครูสิริสารธรรมหรือว่าหลวงปู่สมจิตนะครับผมหรือหลวงปู่วัดโคกสีนะครับผมโดยมากประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็จะเป็นทางด้านเมตตาค้าขายนะครับพบโชคลาภนะครับผมเมตตาค้าขายโชคลาภนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังเหรียญนะครับผมเนี่ยครับอันนี้เป็นหัวห่วงด้านบนนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถเป็นตำหนิได้นะครับผมที่เอาไว้ดูได้นะครับผมที่ตรงหัวห่วงด้านบนนะครับผมสังเกตที่คอหัวห่วงซ้ายมือนะครับผมนะครับ ครับผมตัวหลังเหรียญก็จะเขียนว่า วัดศิริธรรมิกาวาสนะครับผมแล้วก็มีอักขระเลขยันต์นะครับผม1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวก็มีอักขระเลขยันต์อยู่3แถวนะครับผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่า ศิษย์สร้างถวายนะครับผมพ.ศ. 2536นะครับผมแล้วก็ มีคำว่ารุ่นแรกนะครับผม อักขระเลขยันต์นะครับผมอันนี้ แบ่งปันความรู้คร่าวๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่สนใจเรื่องอักขระเลขยันต์นะครับผมเป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับผม ตัวบนนะครับผมตัวบนอ่านว่าตัวนะนะครับผมตัวนะนะครับผม นะยำปิดนะครับผมตันปิดนะครับผมนะ ยำปิด ตันปิดนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ คาถาในบทสวด พระปาฏิโมกข์นะครับผมก็คือส่วนของ ตับปาฏิโมกข์ย่อๆนะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหรียญรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2523นะครับผมที่หลวงปู่ท่านใช้ ยอดคาถาส่วนของตับพระปาฏิโมกข์นะครับผมอันนี้ก็เป็นบทย่อครับผมบทย่ออีกบทหนึ่งนะครับผมของหลวงปู่นะครับผมที่ใช้ก็จะเป็นณยำปิดตันปิดนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นบท ตับปาฏิโมกข์นะครับผมอีกบทหนึ่งนะครับผมที่หลวงปู่ พระครูสมจิตหรือหลวงปู่วัดโคกสีท่านใช้ในการลงอักขระเลขยันต์ที่เหรียญนะครับผมนะครับ นะครับนี่ก็เป็นส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับอักขระเลขยันต์นะผมที่หลวงปู่ท่านใช้ลงหลังเหรียญนะครับผมนะครับก็หากผิดพลาดประการใดนะผมก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม คร่าวๆนะผมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะสร้างพร้อมกับรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับผมนะครับก็รูปหล่อรุ่นแรกก็จะออกปีพ.ศ. 2536นะครับผมแล้วก็มีเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเหรียญที่เป็นเหรียญ ฉลองสมณศักดิ์ในชั้นพระครูสิริสารธรรมนะครับผมแล้วก็มีรูปหล่อรุ่นแรกนะครับผมนะครับเท่าที่พบเจอนะครับผมก็จะมีสร้างหลายเนื้อนะครับผมมีทั้งทองคำเงินนวะ แล้วก็ทองแดงรมดำนะครับผมครับผมเคยผ่านตาทองคำแต่ว่าพอดีจับไม่ทันนะผมก็คือหลุดมือไปนะผมก็คือมี ผู้ที่ศรัทธานะครับผมเช่าไปก่อนนะครับผมทองคำน่าเสียดายมากนะครับผมนะครับของหลวงปู่นะครับผม ปีพ.ศ. 2536นะครับ ส่วนเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับผมก็มีผ่านตาให้เห็นนะครับนานๆจะมาสักเหรียญนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากที่พบเจอในปัจจุบันนี้นะครับผมก็จะมีแต่เหรียญทองแดงนะครับผมที่เห็นกันอยู่นะครับผมมีทั้งสภาพสึกสภาพไม่สึกสภาพสวยย่อนสวยนะครับผมนะครับอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมที่ วัตถุมงคลรุ่นปีพ.ศ. 2536นะครับผมก็มีเหรียญรุ่นนี้แล้วก็มีรูปหล่อรุ่นแรกนะครับผมขนาด บูชานะครับผมขนาดห้อยบูชานะครับ วันนี้ครับผมก็เอาวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมพระครูสิริสารธรรมนะครับผมมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใดผมก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็หากชื่นชอบนะครับผมหรือว่าถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังกันนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ